สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับคลิปที่ 2 ของช่องเรียนภาษาอังกฤษกับ TutorMaria นะคะ วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันในส่วนของ Basic English ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานสำหรับใครที่อยากฝึกพูดฝึกใช้ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ greeting greeting ก็คือการกล่าวคำทักทายค่ะ การกล่าวคำทักทายก็เหมือนกับภาษาไทยอย่างเช่น เราเจอกันแล้วเราก็ทักทายสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ greeting ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแบ่งการใช้ออกเป็น 2 หลักใหญ่ ๆ ก็คือ formal greeting การทักทายอย่างเป็นทางการ ใช้กับการทักทายผู้ใหญ่ทักทายในสถานการณ์ที่เป็นทางการนะคะ กับ informal greeting ก็คือเป็นการทักทายเพื่อนฝูง เป็นคนรู้จักกันที่ไม่เป็นทางการ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ ว่ามีแบบไหนบ้าง แล้วยังไงถ้าเรียนแล้วก็อย่าลืมไปฝึกใช้นำไปฝึกสนทนากันนะคะ โอเค ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
Formal greeting นะคะ การทักทายแบบเป็นทางการ ก็อย่างเช่น เวลาที่เราเจอกันเราก็อาจจะกล่าวว่า good morning good afternoon good evening อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอกันในช่วงเวลาไหนนะคะ morning ก็จะเป็นช่วงเช้า afternoon ช่วงบ่าย evening ก็จะเป็นช่วงเย็นถึงช่วงหัวค่ำเลยค่ะ ส่วนคำว่า good night เนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ใช่คำทักทายนะคะ เป็นคำลาค่ะ How are you? How do you do? อันนี้ก็คือเป็นคำสอบถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ถ้าเราสบายดีเราก็อาจจะตอบว่า I'm fine, thank you. I'm good, thank you. แล้วก็น่าจะถามต่อดีว่า and you? แต่ถ้าเราไม่ค่อยดีเราก็ตอบได้ว่า I'm not very well. ฉันไม่ค่อยสบายนะคะ ค่ะ พอเราทักทายกันแล้วเนี่ยก็จะมีคำกล่าวที่เราจะบอกว่าเราดีใจที่ได้เจอกันนะคะ ก็ได้แก่ It's nice to see you. I'm glad to see you. Good to see you. แบบนี้ก็ได้นะคะ ดีใจที่ได้เจอคุณ พอเราคุยกันแล้วทักทายกันแล้วก่อนที่เราจะลาจากกัน เราก็จะกล่าวได้ว่า goodbye, see you again. Goodbye, see you soon. Goodbye, see you later. แล้วเจอกันใหม่ แล้วคำว่า good night นะคะที่บอก แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ ส่วนการทักทายอย่างไม่เป็นทางการเวลาเราเจอกันเราก็จะอาจกล่าวง่ายๆว่า Hi, hello, what's up, how are things, how's life, how's it going? สบายดีไหม สบายดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำทักทายเวลาที่เราเจอเพื่อนฝูงนะคะ เราก็สามารถที่จะกล่าวคำง่ายๆแบบนี้ได้ค่ะ แต่อันนี้เราก็จะไม่ได้ไปใช้กับเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่หรือว่าไปเจอคุณครูอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะใช้กับเพื่อนๆมากกว่า โอเค แล้วถ้าเขาถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เราก็สามารถตอบได้ว่า fine thanks, very well thank you, quite well thanks จะเป็น thanks, thank you อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ค่อยดีก็อาจจะเป็น not too bad, not so bad, not so well ส่วน so so ก็คือ งั้นๆแหละ couldn't be better ก็ดีตามอัตภาพก็คือ ก็แค่นี้แหละ ก็ได้เท่านี้แหละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ